โคมไฟชาร์จไฟนะคะ อันนี้ซื้อมาจาก โลตัสนะคะ ประมาณ100กว่าบาทเนาะ คือจะเอามาเก็บไว้เวลาที่ไฟดับนะคะ หรือว่าเอาไปเปิดไว้ตรงที่มืดๆนะคะ โดยที่เราไม่ต้องต่อไฟเนาะ ก็สามารถใช้ได้อยู่นะคะ เมื่อกี้
อ่ะ
โอเค แกะแล้ว
เปิ ดครั้งที่หนึ่ง
ไม่ได้ลองเปิดค่ะลูก เปิดกดครั้งที่1 การใช้งานนะคะ
นี่
โอเค ถือว่าสว่างใช้ได้นะคะ
ครั้งที่สอง
กดครั้งที่2ค่ะ กดครั้งที่2กดครั้งที่ 2 กดครั้งที่ 3 ไฟมันจะเป็นไฟกระพริบนะคะ
อุ้ย ไฟดับ ไฟดับจังเลย ไฟดับจังเลย
เข้าใจว่าเป็นการปาร์ตี้เนาะ
ไฟดับ
ถ้าเป็นการปาร์ตี้แบบมีการเปิดดนตรีนะคะ
พ่อไฟดับ ไฟดับจังเลย
ก็จะ สามารถเป็นเหมือน ดิสโกเทคได้เนาะ ทีนี้วิธีการชาร์จก็คือเป็นสาย USB นะคะ ก็สามารถ
อุ้ย
เสียบชาร์จไว้ได้เลยนะคะ
ไฟดับจังเลย
ข้างกล่องเขียนว่าสามารถใช้ได้
ไฟดับจังเลยล่ะ
เขาเรียกไฟกระพริบ
2-4 ชั่วโมงนะคะถ้าเทียบกับ
ไฟกระพริบ
ไฟดับ
ราคา
ไฟกระพริบ
ก็ถือว่าคุ้ม
ไฟกระพริบ
นะคะ เพราะว่าพกพาสะดวกเนาะ
เก็บไว้
ก็คือน้ำหนักเบานะคะ เด็กๆก็คือสามารถ เปิดปิดได้ใช้ได้นะคะ
พี่ขาย จี้
ไม่เป็นอันตราย แล้วก็ไม่ใช่กระจกนะคะ เป็นพลาสติก ไม
ไม่ใช่ เป็นกระจก
่ใช่กระจกใช่ค่ะ เป็นพลาสติกนะคะ เหมาะสำหรับไปแคมปิ้ง
มันเป็นแค่กระจิบ
หรือว่าจะ
อยากดูมา
เอาไปเปิดวันที่ไฟดับนะคะหรือว่าไปเปิดข้างนอกนอกบ้านนะคะ
ส่องดูมาหิ่ง เอาไป เอาหลอดไฟนอนในกล่อง
เวลาที่ outdoor เนาะ ก็สะดวกค่ะ
เอานอนในกล่อง
อุ้ยไฟดับจังเลย